วันนี้เราจะมาสอนรับเงิน wallet ฟรี สี่ร้อย บาทครับในคลิปวิดีโอนี้เอาเป็นว่าง่ายๆเลยเราจะมาแจกนั่นแหละนะครับ สี่ร้อย บาทภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลย โดยภายในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมีภารกิจนะฮะกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ครับผมทั้ง ห้า กิจกรรมนี้จะเกิดภายในคลิปวิดีโอนี้และเราจะแจกรวมมากกว่า สี่ร้อย บาทเลยนี่ฮะเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับในช่องของเราทุกๆคลิปวิดีโอเราจะส่งแจกผู้โชคดีสองท่านครับแจก wallet ฟรีให้ท่านละ ห้าสิบ บาทนะครับผมในทุกๆคลิปเลย แล้วเราจะแจกใครบ้าง นั่นคือผู้ที่กดไลค์กดติดตามและกดคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับและเราจะนำรายชื่อเหล่านี้มาทำการสุ่มเป็นวงล้อแบบนี้แหละครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเราจะทำการจุ่มนะฮะพี่ท่านแรกมาเลยแล้วกันหนึ่ง สอง สามไปเลยเลยครับผมและผู้โชคดีท่านแรกในคลิปวิดีโอนี้ของเรานั่นก็ได้แก่ทำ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 เรียบร้อยครับ พี เอส ไอ อาร์ เอส นะครับเลิฟหกเจ็ดหกสี่นะถ้าเป็นชื่อของท่านอย่าลืมยืนยันสิทธิ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเอาไปกันต่อเลยนะครับผู้โชคดีท่านที่สองกันต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะโชคดีแบบนี้บ้างนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดติดตามและกดคอมเมนต์เอาไว้นะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมเองนะครับและผู้โชคดีของเราท่านที่สองคือพี่จิริเมสารภาพนะครับโอ้โหอย่าลืมยืนยันสิทธิ์กันด้วยนะครับหากใครได้รางวัลแต่อย่างที่บอกไปเราไม่ใช่กิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวเรายังมีอีกสี่กิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรับรางวัลกันแบบฟรีๆเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วล่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่สองกันเลย มาถึงกิจกรรมที่สองของเรา และกิจกรรมที่สองของเราคือสร้างซองอั่งเปาแบบนี้แหละครับผมเออสร้างซองอั่งเปา TrueMoney Wallet แบบนี้ฮะโดยเราจะทำการแจกแบบนี้ทุกๆคลิปวิดีโออยู่แล้วนะนอกจากเราจะจุ่มวงล้อนะฮะผู้โชคดีสองท่านทุกๆคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยเรายังจะมีสร้าง TrueMoney Wallet อั่งเปาแบบนี้แจกทุกคลิปเหมือนเดิมเลยและในคลิปนี้เราก็จะมีแจกเหมือนกันฮะโดยเราจะทำการสร้างลิงก์อั่งเปาซองนี้นะครับไปไว้ที่ปักหมุดของคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับผมโดยเราจะลงลิงก์อั่งเปานะครับไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว สี่สิบห้า นาทีนะครับผมโดยปกติแล้วเราจะลงคลิปกันทุกวันเลยนะครับเวลา สองทุ่มตรงหากคลิปวิดีโอนี้นะครับลงตอน สองทุ่มตรงเนี่ยเราก็จะนำลิงก์อั่งเปาไปไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นะจ๊ะตัวเองจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปรับกันนะครับมีจำนวนจำกัดนะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถัวเฉลี่ยกันไปล่ะครับถ้าพร้อมไปกิจกรรมที่สามแล้วแล้วก็นับพร้อมกันสาม สอง หนึ่ง let's go กิจกรรมที่สามของเรานะฮะเอาล่ะวันนี้ฮะกิจกรรมนี้เราจะมาทำการตอบคำถามแจก ห้าสิบ wallet นะครับผมให้กับผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกนะโดยเราจะทำการสุ่มนะครับผมโอเคไหมคำถามนี้เราจะทำการจุ่มนะฮะหรือสุ่มเอาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครตอบคำถามนี้ได้เราจะทำการไปคอมเมนต์แสดงความยินดีใต้คอมเมนต์นั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตนะครับผมหากใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้อีกต่อไปเยอะๆเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ย คำถามของเราได้แก่จังหวัดไหนในประเทศไทยที่มีประชากรเยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองให้เวลาคิดสิบวิแล้วตอบลงไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสิบ เฮ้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  หมดเวลานะครับเอาเป็นว่าใครนะฮะรู้คำตอบก็รีบตอบลงไปได้เลยนะเพราะว่าเราจะทำการไปสุ่มนะฮะใครที่ตอบถูกเนี่ยเราจะทำการไปสุ่มเนาะขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะครับเป็นการสุ่มนะสำหรับคำถามนี้แล้วก็หากใครที่เป็นผู้โชคดีก็จะได้รับไปเลยห้าสิบ wallet แบบฟรีๆ มาถึงกิจกรรมที่สี่ของเรานะครับผมกิจกรรมที่สี่ของเราเนี่ยง่ายมากๆเพราะว่าเรานะฮะจะทำการเปิดรูปภาพนะสัตว์ชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับภายในเสี้ยววินาทีเลยนะโดยให้คุณเนี่ยทายว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยคือสัตว์อะไรอย่างเช่นผมอาจจะเปิดรูปแมวก็ตอบแมวอะไรแบบนี้นะฮะเปิดรูปสุนัขมาก็ตอบรูปสุนัขไปแต่รูปเนี่ยจะมาภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับผมและผมจะให้รางวัลสำหรับใครก็ตามที่ตอบเป็นคนแรกนะเออใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกเท่านั้นนะครับโดยขออนุญาตยึดตามช่องแชทของแอดมินนั่นเองนะครับผมซึ่งหากใครเนี่ยตอบเป็นคนแรกเนี่ยเราก็จะไปตอบใต้คอมเมนต์ของคนที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเป็นอันดับแรกเลยโอเคไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนับพร้อมกันสิบวินะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ ไปเลยครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมโอ้โหเสี้ยววินาทีจริงๆไหมใครรู้คำตอบแล้วว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไรนะให้ไปตอบได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอสงวนสิทธิ์ให้กับผู้โชคดีท่านเดียวที่ตอบเร็วที่สุดเป็นคนแรกนะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะรีบไปคอมเมนต์ตอบใต้คลิปต่อเลยนะใครที่เป็นผู้โชคดีเอาล่ะใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเพราะเรายังมีกิจกรรมสุดท้ายอีกหนึ่งอะไรครับถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูเลย มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของเรานะฮะอ๋อแต่ก่อนที่จะไปกิจกรรมสุดท้ายอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะฮะแล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะสนุกไหมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คอมเมนต์มาด้วยนะครับสามารถติชมได้ทุกอย่างเลยรวมถึงใครอยากหาเงินออนไลน์ง่ายๆครับผมโดยที่ไม่ต้องกลัวจะโดนหลอกไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกหกกันติดตามมาได้เลยนะครับเพราะเราไม่เคยโกหกทุกท่านอยู่แล้วนะเอากิจกรรมสุดท้ายง่ายสุดๆครับผมหลายท่านคงอาจจะไม่ได้สังเกตเลยนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้มาโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีสติกเกอร์แบบนี้ครับปรากฏอยู่อ่า และผมจะแจกให้กับคนที่ตอบเร็วที่สุดว่าสติกเกอร์แบบเนี้ยโผล่ในคลิปวิดีโอนี้กี่ครั้งโดยเรานะฮะจะนับรวมสติกเกอร์อันเนี้ยที่อยู่บนมือผมอะเป็นอันหนึ่งอันนะก็เท่ากับว่านับเนี้ยเป็นอันที่หนึ่งแล้วแต่หากใครนะฮะตอบไวตอบเร็วที่สุดว่าทั้งคลิปวิดีโอนี้นะมีสติกเกอร์นี้โผล่มาทั้งหมดกี่อันเอาไปเลยครับห้าสิบ wallet คนแรกเท่านั้นนะครับโดยเราขออนุญาตยึดตามช่องแชทแอดมินเป็นหลักเลยนะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าบางท่านเนี่ยตอบเป็นคนแรกหรือบางท่านอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยอันนี้อยู่ที่สองที่สามเราขอยึดตามช่องแชทแอดมินเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครได้รางวัลตอบถูกเป็นท่านแรกฮึบ เราจะทำการคอมเมนต์บอกไปยินดี congratulation ละครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้แจกรวมทั้งหมด สี่ร้อย wallet ฟรีๆนะฮะวันนี้เนี่ยทั้งคลิปวิดีโอเราจะแจกไปรวมๆสามร้อย กว่าๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเรานะครับจะเอายอดที่เหลือเนี่ยไปทำการแจกเป็นจุ่มวงล้อในคลิปถัดไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมหากใครชอบกิจกรรมแบบนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยจะขอบคุณมากเลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบไม่มากก็น้อยแล้วหากอยากมีอะไรติชม สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรายินดีที่จะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับตัวเองจ๋าเอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วรอติดตามกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับเราจะมีมาให้เยอะแยะแปะตุ้มปุ้งเลย <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายน่ารักทุกคน